อ่าไหนเล่าคอนเซปต์รายการหน่อยครับ
เขาต้องถามเรา
กติกาอะไรกูจำได้
หรอ
โอเค สวัสดีครับ
อันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำถามต่อไปเลยค่ะ
เอาคำถามแรกก่อนครับตอนนี้
เล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อย
อืม
ครับผม
ครับ
ก็คือนะครับรายการของเรานะครับมีชื่อรายการว่าทางการเลยเอาไว้ แล้วครับรายการของเรามีชื่อว่า One Night with You นะครับผมนะฮะซึ่งจะเป็นการที่เราเอาบอร์ดเกมนะครับเกมหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกมแม่มดเนี่ยนำมานำเสนอรูปแบบใหม่ก็คือเราจะใช้ตัวละครเป็นอุ๊ยขอโทษจังดู ตัวละครเป็นเป็นคนจริง ๆ ครับมาอยู่บ้านกันหนึ่งคืน แล้วก็เล่นกันแบบจริง ๆ แบบ real ๆเลยต่อหน้า
ครับ โดยที่ในเกมนี้นะครับจะมีผู้เข้าแข่งขันที่เป็นดาราเนี่ยทั้งหมด เจ็ด คน หนึ่งในนั้นจะมีแม่มดเพียงคนเดียวครับ โดยที่เราจะถูกแม่มดฆ่าตอนที่เราอยู่เพียงลำพังกับแม่มดสองต่อสอง
ครับผม
โดยที่เกมนี้นะครับ คนอาจจะมองว่าอ่ะอย่างนี้แม่มดก็ชนะอย่างเดียวสิ จริงๆไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าในบ้านเนี่ยเราจะมีการ์ดฆ่าแม่มด ซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็เราต้องทำเขาเรียกกิจกรรม
มินิ
มินิเกม challenge
มินิเกม challenge ใช่ครับ
หาเบาะแสของข้อมูลการ์ดใบนี้ให้ได้ ซึ่งถ้าใครเจอก่อน อีกฝั่งเนี่ยชิบหายแน่นอน
ซึ่งแม่มดเนี่ยก็สามารถเจอได้ด้วย ถ้าแม่มดเจอเนี่ยคนก็ไม่สามารถฆ่าได้ก็คือ confirm เลยว่าแม่มดชนะแน่นอนในตานั้น
แต่เอาจริงๆนะถ้าเราอยู่พ้นรอดหนึ่งคืนนี้ไปได้นะครับ ฝั่งประชาชนจะเป็นฝ่ายชนะทันที
ใช่ แล้วก็ผู้ที่ชนะนะครับผมก็จะมีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทในตอนสุดท้าย
ก็คือศูนย์บาท
ใช่ แต่น้อยสุดคือศูนย์บาทนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยมาเล่นเกมนี้ได้แน่ๆอ่าครับ
อ้าวย้ำจังเลยศูนย์บาท
แต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันเกมนี้ เพราะว่าเขาคิดมาดีแล้วครับ คนคิดเกมนี้
เขาคิดให้เขาไม่ต้องจ่าย
ใช่ฮะ
ถูกไหมเนี่ย
เหมือนพวกมึงแค้นเรื่องเงิน
ไม่ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งอ่านแล้วก็คงถามว่าแล้วถ้าไปในรูปแบบของเกมมันจะได้ความสนุกสนานแบบไหนครับคุณแซมมี่เชิญครับ
โอ้โห
ถามแทนพี่ๆเขาถามแทน
ถามเองเลยเหรอ
แน่เลย
พี่ๆเขา
ครับผม
มาร์คว่าไง
โอ้โหโยนให้ผมเลย
คุณติดนิสัยพิธีกรว่ะผมว่า
ครับผม
เอาไป
ยังไงนะถ้าไปในรูปแบบเกมจะสนุกสนานยัง
สมมุติว่าในเกมเนี่ย
ความสนุกของรายการเนี้ยมีจุดเด่นมีตรงไหนที่
ไง
เออ
เหมือนถ้าเราเล่นบอร์ดเกมปกติอ่ะมันก็คือได้นั่งเล่นระดมใช้สมองอย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี้ย มันแบบลงไปเป็นหมากในเกมของจริงอ่ะอันเนี้ยคือมันค่อนข้างใช้หลายๆหลายๆด้านเลยไหวพริบทุกๆด้านเลยจริงๆ
อืม
ใช
เพราะว่า
่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำสายตาอันเนี้ยมันต้องต้อง
อืม
ใช้แบบจริงๆอะค่ะ
อ่าหลายคนเคยเล่นบอร์ดเกมมาใช่ไหมมันมันจะเหนื่อยแค่เวลาใช้ความคิดใช้อย่างเนี้ยแต่พอเราพอคิดแล้วต้อง action ออกมาด้วย
อืม
อืม
ต้องขยับร่างกายตามที่คิดด้วยหรือว่าแบบว่าในสถานการณ์จริงคือเราอาจจะจับแม่มดกันแค่แบบว่าเอ้ยเป็นแม่มดหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเราต้องเดินตามกันเลยเพราะว่าแบบเป็นเป้าวะเป็นเป้าวะหนีก็หนีกันจริงๆเนี่ยคือความสนุกที่จะเกิดขึ้นจากรายการที่มันเป็นเรียลลิตี้ตรงเนี้ยครับ
ครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยมันวัดเรื่องของ acting ได้เลยนะว่าแบบใครเรียนมากใครเรียนน้อยอ่ะผมรู้สึกได้เลยนะเพราะจริงๆบางทีมันจะมีความแบบโป๊แตก
ใช่ หรือใครโกหก
ใช่ครับ
ใครโกหกสายต
เก่ง อะไรอย่างงี้
จับพิรุธยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับ
า ถูก ซึ่งมาร์คตอนนั้นที่เป็นเป็นไงบ้าง
อย่างไปไปเทปแรกมา น้องมาร์คไปจับฉลากมาไม่รู้อะไรแต่ว่าสายตามีพิรุธมากทุกคนคิดไปแล้วว่ามาร์คเป็นแม่มดแน่นอน
มาร์คเป็น
ใช่ครับผมแต่ว่า
ใช่
แต่ที่จริงไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ
อยากอยากรู้ว่าเป็นหรือเปล่าต้องไปดูต้องไปดูไป
เราเป็นปะเนี่ย
เออ
ติดตามดู หมายถึงเป็นแม่มดเหรอ
แม่มดค่ะ
ครับผม
รู้สึก โอ้รู้สึกดีค่ะไม่ต้องรับค่าตัวก็ได้
เอ้ย
happy ค่ะ
วันนั้นยังบอกขออยู่เลยเอา
ล้อเล่นนะ <laughs> ก็ก็มีบ้างค่ะมีมีอุปสรรคนิดหน่อยตรงบางทีมีให้เปลี่ยนชุดเนาะพี่ตอนนั้นเปลี่ยนชุดก็คือ อ่าเขาจะให้
อืมคือด้วยด้วยความที่เราอยู่เป็น one night จริงๆมันจะมีช่วงที่เราเราต้องเปลี่ยนชุดนอนไปนอนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งจริงๆเราไม่ควรที่จะแยกไปเปลี่ยนคนเดียวเพราะว่าอาจจะโดนแม่มดฆ่าได้อย่างเงี้ยเลยแบบ
ครับ
อ๋อ
อาจต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่มแต่คราวนี้มันไม่ได้จริงๆก็เลยเหมือนแบบ
แต่แม่มดคงไม่มาฆ่ามึงตอนมึงเปลี่ยนชุด
ไม่แน่ค่ะมาดักรอหน้าห้องน้ำเปิดไปตายได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือน โอเคแล้วก็เลยเข้าไปเปลี่ยนกับเขาไม่ใช่พี่แยก
อ่า ใช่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 หนูแยกออกไป
เออหนูก็เลยแบบอ่ะขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือมันจะเกมเกมคือเกมเนี้ยมันจะมีความแบบว่าใช้ในรูปแบบของความเรียลิตี้เนาะดังนั้นเรื่องของมุมกล้องต่างๆเรื่องของจังหวะของการจะปรากฏตัวว่าเป็นแม่มดเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นและภาพที่แสดงออกมาให้เห็นแบบอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ดูกัน
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ซึ่งผมผมเชื่อนะว่าสมมติถ้ารายการได้ออกไปแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแน่นอนแล้วแบบอาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่ารายการมันดำเนินเป็นยังไง
กูพูดอะไรวะ ไม่รู้กูพูดอะไร
อืม
อืม
ใช่ครับ
อ่าไม่เกินกลางปีนี้แน่นอนครับผมเดี๋ยวสำหรับอ่าเวลาแล้วก็ช่องทางเนี่ยเดี๋ยวติดตามอีกทีทางเฟซอ่าแฟนเพจนะฮะ
เอ็ด
Ultimate Two Official ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผม อืม
อืมอ่ะ
รวมๆไปเลย
ปาก่อนก็ได้ครับ
ครับผมก็ฝากรายการ One Night with You ด้วยนะครับ ก็จากที่พวกเราเล่ากันไปว่าเป็นบอร์ดเกมเนี่ย พอเอามาทำเป็นแบบว่าใช้คนจริงๆแล้วสนุกแน่นอนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
ค่ะก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะมาดูว่าพวกเราจะได้เงินรางวัลไปไหม และใครโกหกเก่งที่สุดค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมครับผมนะแล้วก็ฝากรายการ One Night With You เหมือนกันครับเราจะได้เห็นนะคน นักแสดงที่ท่านชื่นชอบกันทุกคนในมุมมองที่แบบว่าแปลกใหม่ในการที่แบบเขามาอยู่ในเรียลิตี้อยู่ในบ้านจริงๆเนี่ยเฮ้ยจะเป็นยังไงในเวลาที่เขาต้องมาอยู่กับเพื่อนเขาในบ้านในตอนจะนอนตอนจะอะไรเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่อยากให้ดูในรายการด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากดูด้วยนะครับใครจะดูก็ดูครับผมไม่ดูเฮ้ยหยอก ใครจะดูก็ต้องดูนะครับผมบอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
อืม
นะฮะว่ามิตรภาพที่แท้จริงบางทีอาจจะไม่มีกับเพื่อนคุณก็ได้นะฮะคนที่รู้จักกันมานานยิ่งหลอกกันได้เนียนเข้าไปอีกคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเลยอู้ยอาจจะร้ายที่สุดก็ได้ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
One Night With You ครับติดตามในช่องทางไหนนะต้นน้ำ
อ่า Facebook นะครับผมแฟนเพจเลยอ่า Ultimate Two Official ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เราทำ body wave ไหมจะได้แบบว่าเออ ไปเอาแบบที่มึงทำมันนั้นดิ